สวัสดีค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะไปรับของฟรีนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อยนะคะว่าน้องๆคนไหนที่เปิดเรียนวันที่ 6 บ้าง และคลิปนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ ซึ่งจะเป็นทรงผมนะคะ และทรงผมแรกเนี่ยจะเป็นทรงผมผู้หญิงนะคะ สีบลอนด์ที่มีหูแมวแบบนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ และก็ทำง่ายด้วยเขาแจกเพียงแค่30,000 ชิ้นเท่านั้น และเมื่อน้องๆใส่มาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยบอกเลยว่าถูกใจน้องๆหลายๆคนมากๆเลยค่ะ ใครที่ไม่ไปเรียนนะคะ รีบทำเลยนะ และทรงผมที่2นะคะจะเป็นทรงผมสีน้ำตาลที่ไฮไลท์สีบลอนด์ด้านหน้าแถมมีที่คาดผมที่เป็นรูปเท้าแมวด้วยนะคะและทรงผมทรงนี้นะคะก็แจกเพียงแค่30,000 ชิ้นเท่ากันกับทรงแรกเลยนะคะ และเมื่อน้องๆใส่มาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้บอกเลยว่าทรงผมนี้เนี่ยด้านหลังเขายาวมากๆเลย น่าจะถูกใจน้องๆหลายๆคนเลยค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมซึ่ง map แบบนี้นะคะหากน้องๆคนไหนอายุไม่ถึง 13 หรือบัญชี Roblox ไม่ถึง 13 ไม่สามารถเข้าไปเล่นได้ไปปรับก่อนนะคะ และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะ กดปุ่มสีฟ้าทำการสตาร์ทได้เลยค่ะ จากนั้นทำการล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อกดรับเหรียญภายใน map นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะตามพี่แป้งชมมาได้เลยนะคะ และการที่น้องจะได้ทรงผม 2 ชิ้นนี้นะคะน้องๆจะต้องทำ Discovery Pass ของภายใน map นะคะนั่นคือของ Walmart นั่นเอง และการที่น้องจะได้ของฟรี 2 ชิ้นนี้นะคะ คือการที่น้องเนี่ยจะต้องเล่นมินิเกมนะคะเพื่อเก็บ XP เนี่ยมาแลกของฟรีนั่นเองค่ะ อย่าง tier ที่ 5 เนี่ยจะเป็นทรงผมสีบลอนด์ที่ถักเปียหูแมวนะคะ ส่วน tier ที่ 10 เนี่ยจะเป็นทรงผมสีน้ำตาลนั่นเอง น้องๆจะต้องทำการเก็บ XP นะคะเพื่อมาแลกค่ะ ซึ่งน้องๆหลายๆคนเนี่ยที่เล่นและดูคลิปพี่แป้งชมเป็นประจำเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วค่ะว่าทำยังไง ส่วนใครที่เป็นมือใหม่นะคะ เดินตามพี่แป้งชมมาได้เลยค่ะ มาที่โซโล่ตรงนี้เพื่อเราจะไปเล่นมินิเกมกัน มันจะมีทั้งหมด 3 โหมดนะคือ Easy Medium นะคะแล้วก็ Hard ค่ะหากน้องๆเล่นจบเกมนะคะ Easy น้องๆจะได้ XP มา 1,000 XP ค่ะ Medium จะได้ 1,500 ส่วน Hard จะได้ 2,000 ถ้าหากน้องๆนะคะอยากเล่นแบบน้อยๆครั้งนะคะ ใช้เวลาไม่นานมากน้องๆเล่นโหมด Hard เลยค่ะ ซึ่งน้องๆก็เลือกตามความถนัดของน้องๆได้เลยค่ะ อย่างตัวพี่พี่เล่นโหมด Hard นะคะ ซึ่งก็เล่นประมาณ 7-8 รอบนะคะน้องๆก็จะได้ปลดล็อก tier ที่ 5 พอดี ซึ่งการที่น้องจะได้ XP น้องๆต้องเล่นให้จบเกมด้วยนะคะ ไม่ใช่เล่นไปครึ่งนึงแล้วกดออกแบบนี้มันจะไม่ได้ XP นะ และเมื่อน้องถึงเส้นชัยแล้วใช่ไหมคะเขาจะวาร์ปเราออกมาข้างนอกนะคะน้องๆก็จะได้ XP ตามที่น้องเล่นแล้วค่ะ จากนั้นน้องสามารถเดินมาเช็คตรงนี้ได้โดยการกด E นะคะ ว่าตัวเองเนี่ยมี XP เท่าไหร่อยู่ tier ที่เท่าไหร่แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะคะน้องๆจนกว่าตัวเองเนี่ยจะปลดล็อกตาม tier ที่น้องต้องการค่ะ อย่างหากน้องๆนะคะ อยากได้ทรงผมสีบลอนด์นะคะน้องๆจะต้องปลดล็อก tier ที่ 5 นั่นเอง สมมติว่าพี่แป้งชมเนี่ยเล่นนะคะ สามารถมี XP ถึงปลดเวลที่ 5 ได้แล้วนะคะ จะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้น้องๆก็กดเคลมนะคะ รับของฟรีได้เลย ใครที่อยากได้ทรงผมสีน้ำตาลก็เล่นนะคะ สะสม XP ไปที่ tier ที่ 10 แล้วน้องๆก็จะได้เลยค่ะ